ครับ วันนี้นะครับกลุ่มผมจะมาทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง สถานะและอุณหภูมิของน้ำนะครับ โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำแข็งครับ ไม้ขีด ตะเกียงแอลกอฮอล์ แท่งแก้วคนสาร ตะแกรง ที่กั้นลม บีกเกอร์ เทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็ขาตั้งครับ
นี่
ส่วนวิธีทำนะครับ
เป็นไปดังนี้นะคะ ใส่ น้ำแข็งลงในบีกเกอร์
อะไรเรา
ประมาณ3มิล ประมาณ3มิลลิลิตรนะพอละ
นั่นแหละ
แล้วก็วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมินะครับ
มองไม่เห็นช่วยดูหน่อย
กลุ่มหนึ่งเสร็จแล้ว
ประมาณ
เออ
กำลังลด แล้วก็
ตอนนี้นะครับ
อุณหภูมิในเทอร์โมมิเตอร์ก็ ลดลงเรื่อยๆนะคะ
ลงมาจะถึง
ศูนย์
ตอนนี้นะครับลงมาจะถึง0
อยู่นิ่งยังคะ
องศาแล้วนะครับ ส่วน ตอนนี้นะครับ
กี่องศา
อยู่ประมาณ2
อุณหภูมิอยู่ที่0 องศาแล้วนะครับ
ก็อุณหภูมิคงที่อยู่ที่0องศานะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ จุดตะเกียงแอลกอฮอล์ เพื่อที่จะต้มน้ำแข็งนะคะ
ขั้นตอนนี้นะครับ ต้องใช้ความชำนาญ ในการทำนะครับ เพราะว่า ไฟเป็นอันตรายครับ
แล้วก็ เราจะใช้แท่งคนสารนะคะคนน้ำแข็งไปเรื่อยๆ
ตอนนี้นะครับ น้ำแข็งเริ่มละลายลงแล้วครับ อุณหภูมิก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นจาก0 องศาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังละลายอยู่นะครับ
แล้วก็ น้ำแข็งก็เริ่มจะเปลี่ยนสถานะเล็กน้อยแล้วบางส่วน ตอนที่น้ำแข็งละลายนะคะอุณหภูมิจะมีอยู่ที่0องศาค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ น้ำแข็งส่วนใหญ่จะละลายกลายเป็นน้ำหมดแล้วค่ะ แต่อุณหภูมิก็ยังคงอยู่ที่0องศาเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะ น้ำแข็งก็ได้ละลายกลายเป็นน้ำหมดแล้ว และจะสังเกตได้ว่าอุณหภูมิก็จะมี มากขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 60 องศาค่ะ
ตอนนี้นะครับมีฟองขึ้นมา
แล้วก็ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิก็ได้ประมาณ 80 องศาค่ะ เกือบจะ100 องศาแล้วนะคะ เริ่มจะมีไอ ออกมาจากน้ำแล้วค่ะ และจะเห็นว่าน้ำก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเดือดแล้วค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 92 องศาค่ะ